สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวกรอบราคาทองคำที่ผมคิดว่าเรายังคงใช้กรอบเดิมนะฮะเพิ่มเติมก็คือวันนี้เนี่ยมันมี สัญญาณการกลับตัวเล็กน้อยเสริมขึ้นมาอ้าวคุณพูดแบบนี้นี่ขา buy เริ่มสบายใจใจเย็นก่อนครับทุกท่านขา buy เริ่มสบายใจได้แค่ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถกลับไปเป็นหน้า buy ได้อย่างเฉิดฉายได้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะถามว่าสบายใจได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะเมื่อวานนี้ทองคำเนี่ยมันมีการสร้าง pattern ในการลงต่อ สร้าง pattern ในการลงต่อแล้วอย่างไรคือทองคำตอนที่ขยับปรับตัวร่วงลงมาหลังจากช่วงประมาณตอนสามทุ่มกว่าที่เราชนข่าวกันตอนนั้นเนี่ยทองคำนะครับควรจะลงทำ low ใหม่ได้แล้วไม่ควรจะมีขา buy เข้ามาช้อนกลับแต่ผมตื่นเช้ามาปุ๊บผมกลับเห็นว่าราคาทองคำเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแปลว่าอะไรแปลว่า pattern ในการลงของราคาทองคำนั้น ยังทำแบบไม่สมบูรณ์ครับ ไม่สมบูรณ์แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ายังไม่สำเร็จใช่ไหมแสดงว่ามันอาจจะลงต่อก็ได้ใช่ไหมคุณถูกต้องครับแต่วันนี้ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะลงต่อไหมหรือไม่ลงต่อแล้วนักลงทุนจะยังคงเห็นตัวเลขตัวเดิมเหมือนเมื่อวานก็คือตัวเลข สองพันหกร้อยหกสิบเก้าจุดแปดเจ็ด ครับตัวเลขตัวนี้การฟื้นตัวกลับขึ้นมาของราคาทองคำถ้าเกิดว่าฟื้นขึ้นมาถึงตัวเลขดังกล่าวได้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่ามันจะสามารถกลับขึ้นตัวได้ค่อนข้างยาวเลยคือเป็นการทำลายลักษณะ pattern การลงต่อของทองคำเมื่อวานนี้ได้เลยครับนั่นแปลว่าหน้า buy จะกลับมาลุ้นได้ถูกไหมถูกต้องเพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้เลยภาษาบ้านๆง่ายๆคือในระยะยาวเนี่ยหน้า buy เนี่ยมันลุ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยล่ะเราคงไม่ต้องคุยกันเยอะเฉลี่ย buy money management ดีๆก็จบแล้วแต่ถ้าในระยะสั้นวันนี้เนี่ยจะมีลักษณะการ buy อยู่สองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือการ buy แบบใจเย็นคำว่า buy แบบใจเย็นนั้นก็คือเป็นการ buy ในโซนน้ำเงินตรงนี้ซึ่งก็คือ สองหกห้าหก ถึง สองหกสี่แปด ใกล้เคียงกับกราฟปัจจุบันเลยนี่แหละครับแต่จะต้อง money management นะครับให้ลึกถึงด้านล่างเลยนะอย่างต่ำเนี่ยคือ สามพัน จุดถ้าอยากจะรอดเพราะว่าโซนด้านล่างตรงนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่จะมีคนกด buy กัน สองหกสองหก ถึง สองหกหนึ่งหนึ่ง ดังนั้นนี่คือการ buy ของคนใจเย็น จะต้องใช้หลอดน้อยและอาศัยกรอบใหญ่ในการเทรดครับ เอ๊ะคุณมันจะปีใหม่แล้วคนไม่ค่อยเทรดกันเนี่ยจะเทรดกรอบใหญ่ทำไมนี่แหละคือสิ่งที่คนยังเข้าใจผิดอยู่ บางคนเข้าใจว่า เมื่อใกล้จะปีใหม่ปุ๊บคนไม่ค่อยเทรดกันปั๊บกราฟจะวิ่งช้าๆนะจุดครับบางครั้งเนี่ยคำว่าตลาดขาดสภาพคล่องมันไม่ได้หมายความว่า ทองคำวิ่งช้าอย่างเดียวนะ บางทีเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงแรงๆได้หลายพันจุดเลย แบบไร้ปัจจัย คืออยากจะวิ่งไปไหนเขาก็วิ่งไปในตัวของเขาเองเลยครับ นี่แหละคือลักษณะของการขาดสภาพคล่อง คืออาจจะมีปัจจัยหนุนนำให้เป็นหน้า buy นะอ่ะผมก็กด buy ไปแล้วตามข่าวอะไรนู่นนี่ แต่สุดท้ายกราฟก็กลับลงอย่างเดียวลงแบบไม่คิดชีวิตเลย นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างของการขาดสภาพคล่องสามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นพิจารณาในส่วนของตรงนี้เผื่อไว้ด้วยนะครับ นี่คือโซนการเทรดนะ ถ้าลากจุดนะครับราคาจากด้านบนลงไปด้านล่างเนี่ยเอาแบบสุดเลยนะ ระยะความห่างของชั้นตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย จุด ดังนั้นเราจะต้องถามตัวเองก่อนว่า ก่อนที่ฉันจะกดเทรดหน้า buy ก่อนที่จะปล่อยออเดอร์ buy ในวันนี้เลยเนี่ย ถ้าเกิดจะต้องติดลบประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดนั้นออเดอร์นี้จะติดลบประมาณเท่าไหร่เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ต้องตอบคำถามกับตัวเองก่อน ถ้าตอบคำถามกับตัวเองได้ว่าได้จุดราคามาแล้วว่าจะติดลบเท่าไหร่แล้ว และถ้าใจยอมรับได้แบบนี้ก็เทรดได้ครับ แต่ถ้าเกิดนักทุนไม่รู้อะไรเลยครับ อยู่ดีๆเหมือนกับเดินเข้าไปในป่าสุ่มสี่สุ่มห้าวิ่งเข้าไปเลย อันนี้ไม่ได้นะครับ นั่นตัวจะโดนเสือคาบไปกินซะก่อน ไม่ควรนะฮะ ต้องรู้ก่อนว่าความเสี่ยงในการเทรดคืออะไร และมันรับกันได้หรือไม่ โอเคไหมครับทุกคนครับ หลังจากนี้ควรจะเป็นแบบนี้แล้วนะ ไม่เอาแบบเทรดสุ่มสี่สุ่มห้าตกแนวรับฉันกด buy ตกแนวต้านฉันกด sell ทำแบบนั้นไม่ได้ โดยเฉพาะช่วงนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับ และอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ทีนี้มาดูขา sell ขา sell บอกว่าคุณ เมื่อกี้คุณพูดบอกว่าลักษณะ pattern หน้า sell เนี่ยเขาเริ่มแบบว่าทำไม่สำเร็จถูกไหมเอ่อต้องบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ครับ จะใช้คำว่าไม่สำเร็จเลยยังไม่ได้หรอก ถ้าจะใช้คำว่าไม่สำเร็จเลยเนี่ยชนิดที่ว่ามันไม่น่าจะลงแล้วก็คือทองมันต้องกลับมาที่ สองหกหกเก้า ก่อน แต่ว่าณเวลาปัจจุบันนี้คืออะไรครับ ราคาทองคำยังกลับมาไม่ถึงเลย ปัจจุบันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นจุดของการวัดกำลังกันของเมื่อวานนี้ ว่าขา buy ขา sell ใครมีกำลังมากกว่านะ และตอนนี้ใครมากกว่าขา buy ครับ ขา buy มีมากกว่านิดหนึ่ง เป็นต่ออยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้มีกำลังมากมายอะไรขนาดนั้นเลยครับ แต่มันก็ทำให้ขา sell เนี่ยยังพอลุ้นต่อได้อยู่นะครับ ถามต่อครับว่าคุณแล้วแล้วอย่างนี้คือหน้า sell เนี่ยมันยังลุ้นได้ใช่ไหม เอาเราเอาเงื่อนไขเหมือนเมื่อวานนี้ ถ้าถามว่าหน้า sell มันยังลุ้นได้ไหม บางคนเนี่ยนะครับที่ถือออเดอร์ sell มาตั้งแต่ด้านบนเลยนะที่ยังได้กำไรกันอยู่ไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามแต่ ผมต้องบอกกับนักลงทุนครับว่า ไม่มีขา sell นะฮะเขาออกตลาดกันหรอกครับตอนนี้ เพราะอะไร เพราะการเคลื่อนไหวในตอนนี้แม้ว่าทองคำอาจจะยังไม่ทำ low ใหม่ แต่มันก็ไม่สามารถทำ high ใหม่ได้ นั่นแปลว่าลักษณะโครงสร้างเทรนระยะสั้นเนี่ยเขาจะอยู่เทรนขา sell และยังใช้เหมือนเดิมเลยเมื่อวานก็คือถ้าทองไม่แตะ สองหกหกเก้า ไม่มีขา sell ที่ไหนเขาออกตลาด ดังนั้นเขาจะ run กำไรกันต่อไปเผื่อวันนี้ฟลุกอีกวันหนึ่งราคาทองทำ low ใหม่ มันจะสามารถลากเราลงได้อีกชุดหนึ่งเลย คือเป้าไกลสุดเนี่ยจะเป็นโซนน้ำเงินด้านล่างในทันที ดังนั้นถ้าคนที่ยังมีกำไรไม้ sell อยู่ผมอธิบายชัดเจนแล้วนะครับ อยากถือต่อถือได้ไม่น่ากลัว ถ้าไม่ขึ้นมาถึงบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ แต่ถ้าถามว่ากำลังเนี่ยมันอ่อนแอกว่าเมื่อวานใช่ไหมคำตอบคือใช่ ถ้าวัดกันตอนนี้นะครับเก้าโมงยี่สิบสามนาที แต่ถ้าถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่จะรู้ได้ไงว่ามันจะมีโอกาสในการลงต่อหรือเปล่าคุณครับ โอ้โห ง่ายๆเลยครับ แค่ทองคำยังป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่ในโซนน้ำเงินตรงนี้นานๆนะไม่ไม่สามารถแบบย้อนกลับได้สักที วันเวลาผ่านไปเข้าสู่ตลาดยุโรปก็แล้ว เย็นวันนี้ก็แล้วก็ยังย้อนกลับขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวขา buy เขาก็จะยอมเองครับ เมื่อขา buy ยอมปุ๊บราคาทองมันจะไหลทำ low เดิมไม่ก็ low ใหม่ หลักการก็เป็นแค่นี้ครับ นี่เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวตามกลไกตลาดอยู่แล้ว พอชัดเจนอยู่นะครับ ดังนั้นถ้านักทุนอยากจะถือไม้ sell run ต่อยังสามารถถือได้ไม่น่ากลัวคำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะกด sell นี่ผมกด sell ตรงไหนดีเหรอครับคุณ กด sell ตรงไหนดี บริเวณดังกล่าวนี้ยังไม่ใช่จุด sell ครับ จุด sell ที่เหมาะสมจริงๆควรจะเป็น สาม ตัวเลขด้านบน แต่ก็เข้าใจกับนักทุนครับ ที่มองว่าถ้ามันจะลงต่อเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะขึ้นไปถึงด้านบนของคุณหรอกนะ มันอาจจะลงเลยก็ได้ ถ้าอย่างนั้นมันก็จะเหลือแค่โซนแถวนี้แล้วล่ะครับ ที่นักทุนจะต้องวัดดวงเอานะ ว่าถ้าเรากด sell แล้วมันจะลงให้หรือเปล่า โดยถ้านักทุนกด sell แถวๆนี้ไปเนี่ยก็ตั้ง เอส แอล สูงกว่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ สักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็จะมีระยะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดถึง สองพัน จุดครับ พอจะ Money Management ได้อยู่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ลอง เอ็ม เอ็ม กันดูนะครับ โอเค และคำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกเทรดหน้าใดหน้าหนึ่งนี่เอาหน้าอะไรดีครับคุณครับ ถ้าจะต้องเลือกเทรดหน้าใดหน้าหนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลย คือภาพรวมระยะยาวเนี่ยผมยังคงให้น้ำหนักอย่างหนักแน่นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงหลายเดือนแล้วว่าสะสมไม้ buy ยังได้อยู่ แต่ถ้าระยะสั้นเด้ง sell เหมือนเมื่อวานนี้วันจันทร์เราให้แนะนำให้ทำการเด้ง sell จะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับวันนี้ก็เด้ง sell เหมือนเดิมได้ แต่ต้องเข้าใจนะมีดอกจันให้นิดนึงว่าแรง sell เนี่ยมันเริ่มน้อยกว่าเมื่อวานนี้แล้วนะครับเอาพูดง่ายๆเลยว่าน้อยกว่าแบบไหนมองให้เห็นภาพ ถ้าวันนี้ทองคำยังพาเขาลงทำ low ใหม่ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ข่าวนอกตารางหรือว่าข่าวในตารางที่กำลังจะรายงานเนี่ยอย่างตอนสองทุ่มครึ่งมีตัวเลขยอดค้าปลีกหรือว่า retail sale นะฮะถ้าเกิดว่าพวกนี้นั้น ไม่สามารถพาทองคำทำ low ใหม่ได้ หลังจากนี้เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ยมันจะกลับตัวขึ้นแล้วครับเพราะอะไรภาษาไทยหรือคำศัพท์ที่ผมตั้งให้ก็คือมันเจอสภาวะอิ่มตัวคำว่าเจอสภาวะอิ่มตัวก็คือว่าทองคำชั้นฉันเป็นเทรนขาลงก็จริงอยู่แต่ว่าฉันลงต่อไม่ได้แล้วฉันอิ่มตัวมากแล้ว มันจะกลับตัวขึ้นครับนักทุนครับ ดังนั้นขา buy ภาวนาอย่าให้ทองทำ low ในวันนี้ และเดี๋ยวจะเจอสัญญาณการกลับตัวอย่างชัดเจน ส่วนขา sell ก็ต้องภาวนาในทางกลับกันว่าให้ทองทำ low ใหม่ให้ได้ แค่นี้จบเลยครับ นี่คือการสรุปนะครับทิศทางราคาทองคำของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ